คณะอนุกรรมาธิการด้านการเงิน วุฒิสภา ติดตามความคืบหน้าในการพัฒนาระบบ Data Lake คณะอนุกรรมาธิการด้านการเงิน ในคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลัง วุฒิสภา นำโดยนายพงศักดิ์เกิดวงศ์บัณฑิต ประธานคณะอนุกรรมาธิการ ดำเนินการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าในการพัฒนาระบบ Data Lake ในการรวบรวมและเชื่อมโยงข้อมูลจากหลายแหล่ง รวมถึงข้อมูลประชาชน 60.8 ล้านคน และ 600,000 กิจการ เพื่อใช้ในการวางนโยบายการคลังและสวัสดิการที่แม่นยำ และเตรียมนำไปสู่การใช้รูปแบบภาษีแบบ Negative Income Tax ในปี 2570 โดยเชิญผู้แทนกระทรวงการคลังเข้าร่วมประชุม ณ อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภา สำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะผู้แทนกระทรวงการคลังได้นำเสนอข้อมูลต่อที่ประชุมเกี่ยวกับโครงการ MOF Data Lake โดยมีเจตนารมณ์เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดในการวิเคราะห์ข้อมูลและการออกแบบนโยบายของกระทรวงการคลังและรัฐบาลในอนาคต ซึ่งแนวคิด Data Lake ได้พัฒนามาจาก Big Data และ Data Warehouse ที่รวบรวมข้อมูลทุกอย่างไว้ โดยขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดจะหยิบจับสิ่งใดไปใช้ ข้อมูลพื้นฐานที่ถูกจัดเก็บไว้ในหน่วยงานต่างๆ ซึ่งกระจัดกระจายกันไปตามช่วงเวลา ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเสียชีวิต อาทิ วันเดือนปีเกิด น้ำหนักแรกเกิด เลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ที่อยู่ภูมิลำเนา ประวัติการฉีดวัคซีน การเจ็บไข้ได้ป่วย เบี้ยเด็กแรกเกิด การศึกษาในแต่ละระดับ ที่อยู่ปัจจุบัน ภรรยา บุตร อาชีพ รายได้ รายจ่าย เงินฝาก โดยข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านี้ถูกจัดเก็บแยกกันในหลายหน่วยงาน และไม่เคยมีหน่วยงานใดนำมาผูกรวมกันเป็นเรื่องเดียวของคนคนนั้น โครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศไทยถูกจำลองเป็นพีระมิด ประชากร 66 ล้านคน โดยฐานพีระมิดคือกลุ่มที่มีจำนวนมากที่สุด แต่มีรายได้น้อยที่สุด ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มเปราะบาง 14 ล้านคน ผู้มีรายได้น้อย 13.8 ล้านคน เกษตรกร 20 ล้านคน และพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย ซึ่งขณะที่ยอดพีระมิดคือกลุ่มนักลงทุน และผู้ประกอบการที่มีจำนวนน้อย แต่มีรายได้มากที่สุด เป้าหมายหลักของการออกแบบนโยบาย โดยใช้ข้อมูล หรือการทำให้คนมีงานทำ เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส บรรเทาภาระรายจ่าย ลดภาระหนี้สิน ยกระดับคุณภาพชีวิต และดูแลสุขภาพ เพื่อมุ่งไปสู่การสร้างนโยบายที่สามารถตอบโจทย์เฉพาะบุคคลได้ Data Lake ของกระทรวงการคลังใช้ฐานข้อมูลหลักในการเชื่อมโยง ซึ่งปัจจุบัน Data Lake ได้รวมข้อมูลแล้ว ครอบคลุมประชากรประมาณ 60.8 ล้านคน 600,000 กิจการ และ 28.5 ล้านที่อยู่ ซึ่งนับเป็นฐานข้อมูลที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศ รองจากกรมการปกครอง ซึ่งรวม 16 ล้านราย ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 15 ล้านคน ผู้ค้าภาครัฐ 3.8 แสนราย ข้าราชการ 1.3 ล้านราย ลูกจ้างประจำ 3.6 หมื่นราย และผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ 9.1 แสนรายของกรมบัญชีกลาง ข้อมูลโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเช่น เราไม่ทิ้งกัน คนละครึ่ง ซึ่งมีผู้เข้าร่วม 40 ล้านคน ข้อมูลเครดิตบูโร 100 ล้านบัญชีสินเชื่อ ข้อมูลเงินฝากออมทรัพย์จากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก เฉพาะธนาคารพาณิชย์รวม 84 ล้านบัญชีเงินฝาก ผู้มีกรมธรรม์ประกันชีวิตและประกันภัย รวมแบบไม่ซ้ำ 32.6 ล้านราย ผู้ค้าสลาก 2.9 หมื่นคน สมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติ 2.8 ล้านคน และผู้กู้ยืมจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ. 6.5 ล้านคน นอกจากนี้ยังมีข้อมูลผู้ใช้บริการไปรษณีย์ 28.5 ล้านที่อยู่ และอยู่ระหว่างการรับส่งข้อมูลผู้รับการรักษาพยาบาลในระบบสปสช. 41 ล้านคน ซึ่งมีการลงนาม MOU กับกระทรวงสาธารณสุขแล้ว ข้อมูลที่อยู่ระหว่างการทยอยขอความร่วมมือได้แก่ ผู้ประกันตน 3 มาตรา ลูกค้าธนาคารรัฐ ข้อมูลจปท.กชช. 2 ค โอท็อป จากกระทรวงมหาดไทย ผู้สูงอายุ พิการ เด็กแรกเกิด ข้อมูลรถจดทะเบียนใหม่และใบขับขี่จากกรมการขนส่งทางบก ข้อมูลเกษตรกร ค่าน้ำค่าไฟฟ้าและข้อมูลอื่นๆ อย่างไรก็ตาม 3 กรมจัดเก็บภาษี สามารถใช้เลข 13 หลักด้วยกันโดยตรงได้โดยไม่เข้าข่าย PDPA การวิเคราะห์ผลจากการเชื่อมโยงข้อมูลโดยใช้เลข 13 หลักที่ถูกแฮชทำให้สามารถวิเคราะห์และชี้เป้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บรายได้ เช่น การวิเคราะห์ข้อมูลผู้เสียภาษี 3 กรมพบว่าผู้ที่เสียภาษีสรรพากรอย่างเดียวมีจำนวนมากถึง 16.75 ล้านราย ขณะที่ผู้ที่เสียภาษีสรรพสามิตและศุลกากรพร้อมกันมีเพียง 33 ราย ซึ่งทำให้เกิดคำถามถึงประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษี การวิเคราะห์โปรไฟล์บุคคล 4 มิติ ประกอบด้วยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หนี้สิน สินเชื่อ เงินฝาก และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ครอบคลุม 57.27 ล้านคน พบว่ากลุ่มผู้มีเงินฝาก Data Lake ถูกนำมาใช้ในการสร้างเครื่องมือสำคัญเพื่อการออกแบบนโยบายเพื่อช่วยเหลือคนตัวเล็ก ผู้มีรายได้น้อยและไม่แน่นอน เกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า หาบเร่แผงลอย รับจ้างหาเช้ากินค่ำ โดยพิจารณาจากข้อมูลสำคัญ ดังนี้ 1. ARI Score หรือ Alternative Risk Index Score เป็นเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างโอกาสให้คนตัวเล็กเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบในการประกอบอาชีพ เนื่องจากคนกลุ่มนี้มักถูกปฏิเสธสินเชื่อทั่วไป ประโยชน์คือการบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย เสริมสภาพคล่อง ลงทุนต่อยอดอาชีพ ลดการพึ่งพาหนี้นอกระบบ และสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจฐานราก แบบจำลอง ARI Score สร้างจากฐานข้อมูลผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สถาบันคุ้มครองเงินฝากและเครดิตบูโร และมีแผนจะเพิ่มข้อมูลสำคัญ 2. Negative Income Tax หรือ NIT เป็นแนวคิดเงินโอนแก้จนคนขยัน ที่จะช่วยสร้างแรงจูงใจในการทำงาน โดยรัฐจะโอนเงินเพิ่มเติมให้ตามอัตราความขยันหรือรายได้ที่เพิ่มขึ้น การรวม NIT กับ ARI Score จะช่วยเพิ่มโอกาสให้คนตัวเล็กเติบโตแบบก้าวกระโดด ทำให้รายได้เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ และไต่เต้าพ้นเส้นความยากจนได้ การนำ NIT มาใช้จำเป็นต้องมีการแก้ไขกติกาหลายประการ เช่น การกำหนดนิยามเงินได้ รายได้ที่ใช้ได้กับทุกคน สนับสนุนให้กำลังแรงงาน 40 ล้านคนยื่นแบบภาษี หรือแบบย่อ ยื่นรายได้ตั้งแต่ 1 บาทแรก และสนับสนุนให้นำรายได้เข้าระบบดิจิทัล เพื่อความสะดวกในการตรวจสอบในอนาคต Data Lake จะช่วยในการปรับปรุงฐานข้อมูล Big Data สวัสดิการแห่งรัฐให้ทันสมัย โดยจะเก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้ถือบัตรสวัสดิการ เพื่อนำไปสู่การออกแบบสวัสดิการที่ตอบโจทย์เฉพาะบุคคล Data Lake จะทำหน้าที่เป็นระบบคัดกรองคนเข้าสู่ระบบสวัสดิการ และระบบส่งเสริมการทำงานอย่างไร้รอยต่อ โดยมีแนวคิดในการบริหารจัดการบัญชีการเงินครัวเรือนให้ รายได้ลบรายจ่ายเท่ากับบวกเงินออม หรือลบหนี้สิน เพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ส่งเสริมการออมและตัดวงจรหนี้สิน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ YouTube ช่อง Senate Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ